เดี๋ยวนะ ขึ้นแล้ว สวัสดีค่ะ ก็ตอนนี้อ่ะ อยู่ใน part ที่3แล้วนะคะ คือวันนี้บอกแล้วลงเยอะหน่อยค่ะ อารมณ์ดี อยากได้กระจกตอนนี้กำลังสร้างบ้านต่อจาก part ที่แล้ว แล้วก็คุณสตาร์สร้างบ้านได้เยี่ยมมาก เขาไม่ได้ขอเลยนะ ต่างก็สักเกิน โอ้ย อ้าวคุณสตาร์เงียบทำไมอ่ะ
อะไร
ทำไมเงียบเงียบ วันนี้
จะเผาดินไฟ
โอ้ย
เอ้ยไม่ใช่
ขุด
เอา pickaxe เน่าไปเผาเลยละกัน
ก่อน เฮ้ย เดี๋ยวนะ โอเคค่ะ คลิปนี้เราจะลง 15 นาทีเหมือนเดิม
Pickaxe เน่า
เนื่องจากนี่ทำคลิปต่อเลยนะเนี่ย นี่อุตส่าห์ทำนะคะ เพราะยังสร้างบ้านไม่เสร็จค่ะ ก็เลย นี่
ขโมยมาเผาแม่ง
หืม
บันไดโคตรจะโอ้โหแฟชั่นสไตล์โคตรจะสวย
เอ้ากระจกหมด
ตรงนี้แบบเว้นเอาไว้เป็นแฟชั่นมาก
ก็เขาให้ก็จริงๆอ่ะ ถ้าเกิดว่าเขาอ่ะ ให้มาแค่3อันก็จะดีกว่านะ จริงไหม ประตูอ่ะ ถ้าเขาให้มา4อันเลยน่าจะดีอ่ะ ทำสีทิศบูรพาอะไรพวกนี้เลยจำไม่ได้ค่ะ ทิศไหนเป็นทิศไหน ก็เป็นอย่างนั้นแหละ
ทำกระถางต้นไม้
นอน นอนเถอะ
ได้มาแล้วหนึ่งอัน
นอนไม่นอน
กูนอนก็ได้
โอ้ยนอนบินอีกแล้วเธออ่ะ
เฮ้ยใช่ก็นอนบินเหมือนกันแหละห้อง
เอาเหรอ
มันก็บั๊กนี่ไอ้กระถางต้นไม้มันให้วางตรงไหน
ตรงไหนก็ได้เรื่องของเธอ เอาบนนี้ บนนี้ บนนี้ ช่วยไปเก็บต้นไม้สวยๆหน่อยนะ
ไปตัดไม้ก่อน
โอเค เดี๋ยวนะ
บันไดข้างนู้นแก้วออกได้ไหมเปลืองไม้มากอ่ะ
ไม่เอา ทำไมเปลืองเอ้ยสตางค์ไปถามให้หน่อยดิ
ได้
แก พอมีนี่ไหม
ไม่รู้ไม่ชี้ไม่สน
ไม่ถึงแกพอจะเจอฐานบ้างไหม
ไม่เจอแล้วก็ไม่สน
ไปฐาน เราไม่ได้พูดอะไรค่ะ แต่เราแค่ทำปากนะคะ ดูปากฉันดีๆนะคะ โอเคนะ น่าจะรู้ใช่ไหมฉันพูดอะไร โดยเฉพาะคนบางกลุ่ม
ไม่รู้
ที่ ยังไงช่างมันเถอะ แต่รู้แต่ว่ามันยังไงอะ ไม่มีอะไรทำ จริงๆคลิปนี้ แป๊บนึงนะคะ สร้างบ้าน นี่เราไม่ได้สร้างแบบสวยๆเหมือนคลิปอื่น เพราะว่าอะไรไหม
ตัวขี้เกียจ
เปล่า คลิปอื่นสร้างสวยเพราะว่ามันในนี่
คอแหบ
เป็นไรบ้างไหมเนี่ย
เสียงแหบไม่สบาย
ไม่สบายก็ไปนอนไปนอนโรงพยาบาลนะ
แกไล่เองนะ
รอเล่น โอเคเดียว
จะเผาโอ้ยหิวไฟหิวแกไม่หิวบ้างเลยเหรอ
ไม่หิวฉันไม่ได้วิ่งนี่
ฉันวิ่งจนจะตายแล้วน่ะ
ก็แกวิ่งอะ
เออได้แล้วนี่นะ
เปล่าวิ่ง แล้ว pickaxe หายไปไหนนั่นน่ะอย่าบอกนะสตางค์เอาไปใช่ไหม
ฉันจะผมทิ้งฉันเอาไปเผาทิ้งแล้ว
ลาตัง
อะไร
pickaxe ฉันใช้อยู่เนี่ย
ก็ไม่รู้ไม่ชี้อ่ะไม่บอกฉันเอาไปเผาทิ้งแล้ว
โอ้ย ฉันไปทำใหม่ก็ได้อุ้ย
โทษที
โทษที
อะไรเนี่ยจะย้ายของเข้าบ้าง
ไม่ได้ตั้งใจโดน เอ้ยอย่าพึ่งดิยังใช้ไม่เสร็จเลยน่ะ
ฮ่า
ไอ
เอ้าพี่เอ้าทำไมโตครับไอ้บ้า
<laughs> ก็มันเข้าตัวฉันน่ะสตางค์ คนโสดโปรดทราบช่วยมารับช่วยมารับโอ้ยร้องเพลงเหี้ยอะไรโทษทีค่ะก็ไม่ได้ตั้งใจจะพูดค่ะแต่มันโมโหเนาะ โกรธคือโง่โมโหคือบ้าค่ะ
หรือ
เคยได้ยินไหมคะเราอะเป็นคนบ้าเราเล่น
ใช่ค่ะเราก็ว่างั้น
คุณอะบ้าเหมือนกันนั่นแหละ
What the fuck บักอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ย
เก็บดอกไม้มาสองมันเบิ้ลให้สี่เลย
เอ้ย เอ๊ะเดี๋ยวนะคุณสตังเผาอะไรไว้น่ะ
เผาอะไร
ดอกไม้เหรอ
เผาบ้านป้าเธอละดิ
แล้วว่าทำไมมันอยู่ข้างในนั้นอ่ะอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
บ้านเราสวยจังเลยเนาะ
ทุเรศจังเลยเนาะ สร้างเองว่าเองเนาะ จะไปเจอดินเหนียวที่ไหนอะถามก่อน
นี่หน้าบ้านเนี่ย
หน้าบ้านมีเหรอ
มี
เดี๋ยวกูไปขุดเอา อีกแล้วชอบปิดตัวใส่หน้าว่าหน้าตัวเองไม่รู้เป็นอะไร
นี่ไงบ่อน้ำเนี่ยมีตั้งเยอะไม่มาขุด
เอาก็ไม่รู้อ่ะ คุณรู้แต่ฉันไม่รู้ว่าคุณเป็นอะไรมากไหมนะ
ขุดไปเยอะๆ ให้มันไม่มีเลย
อ้าว จะปลูกต้นไม้ไหมนี่พระเนี่ย
ขี้เกียจอะ เดี๋ยวค่อยปลูก
บ้านอาจจะเล็กไปหน่อยเดี๋ยวค่อยขยายเพิ่มก็ได้ค่ะไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
ได้แล้ว ได้ 33อัน
เนาะ ยังไงเราก็ไม่มีปัญหากันอยู่แล้วเนาะ
เราไปทำบล็อกดินเหนียวดีกว่า
เออดี เดี๋ยวนะ
โอ้ยวิ่งไม่ได้
คุณเล่นไปประมาณกี่นาทีแล้วนะแล้วคุณไม่ได้ถ่าย
เฮ้ยใครก็ได้มีอะไรให้กินไหมจะตายแล้วให้กินซัดหมดเลยนะ
แอปเปิลไง ไม่ เออเอาไปเถอะงั้นนะ สร้างบล็อกเพิ่มก่อนบล็อกหนึ่งโอเคเรียบร้อยดินเนี้ยสวยๆ เขาใช้มือขุดหรือว่าอะไร
มือสิ ไม่ใช่ไม่เหมือน ทำไมกูว่าทันชิว แบบ พอแล้ว ทำไมแกไม่บอกตั้งแต่แรกฉันซัดหมดแล้ว
อยู่ไหนอะสตางค์
แค่8 บล็อก 8 บล็อก8บล็อก แป๊บนึงที่แก
ไม่ใช่แกทำไมฉันไม่เห็นเจอ
มันไม่ดูอ่ะ
มันอยู่จุดไหนหน้าบ้านเรามีสามหลังเนี่ยไอ้สามประตูน่ะ ประตูนี้ปะ
จะบอกว่า ช่างมันเถอะ
อยากได้ตอนเนี้ย
เดี๋ยวไปหาให้
โทษ โอ้ยเบื่อตอนฝนตกที่สุดอยากจะเลี้ยงสัตว์บ้างไหมคะคุณ
ไม่
อ๋อเหรอชอบเลี้ยงสัตว์ เข้ามาประตูนี้ปุ๊บก็
โอ้โห
ก็บ้านมันเล็กอะดูดิ ไม่ได้ของไม่พอเนาะ ไม่มีใคร ใครก็ได้ทวงความเป็นธรรมขึ้นมาทีดิ
โอ้ยเน็ตกิน
สงสัยคุณจะมีเห็บมั้ง
บ้านเรายิ่งกว่าแสงสว่างแล้ววันนี้เล่นแบบไหนเนี่ย วันนี้เล่นแบบ
ไม่เอา ไม่เอา
ที่นั่นมันไม่ใช่ดินเหนียวนะไฟมันทราย
เปล่า จะเอาทรายไปทำกระจกอะ โอ้ยฉันรู้ว่ามันไม่ใช่ดินเหนียวแต่ฉันมาขุดทรายเฉยๆ แกไม่เห็นฉันโง่ไงล่ะ
ฉันก็แค่ไม่รู้
เห
รู้จริงๆ
รอ ฉันเจอแกแกล้งหลอกด่าฉันเหรอ
มันฟ้า skeleton แม่จ๋าช่วยหนูด้วยหนูกินสวยอยู่บนหลังคา
โอ๊ย ฆ่ามันสิ
อย่า
เฮ้ยนี่มันตอนกลางคืนแล้วเหรอ
มันหมดแล้ววันแรกจะ
เอาเหรอ นอนเลย นอนยังไม่ได้เลยตาม
เฮ้ย อะไรวะ
ไม่รู้ปิดประตูสิ เดี๋ยวค่อยเผา
โอ้โห
เอ้ยตีทำไม เราไปจากกล่องเนี่ย
ที่เน็ตกินอ่ะแบบ
เดี๋ยวไปฆ่าฮะอยู่ไหน บ้านอะไรไม่มี เจอละ เป็นไรมากไหมเนี่ย
เจ็บกิน
โอ้ย โอ้ยต่อไม่ได้ ตั้ง
อะไร
ไปช่วยตูเลย นี่ถ้ามันเป็นโหมด murder นี่ฉันฆ่ามันแบบ
หมดโมเดิร์นบ้านแกดีแต่ห่มดแกดี
ไม่ใช อย่าว่าพี่ โอ้ยไม่ต้องดำน้ำตามตูมาก็ได้มึงอะ
มึงตายแล้ว
รู้ได้ไง
ตาย
ลาตัง แกไม่รู้เหรอมันมีของสำคัญอยู่ในนั้นนะดาบ
ไม่รู้อ่ะ
ไปเอาคืนมา
ว่าแกอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยฉันตกลงมาตรงนี้แล้วของหายอ่ะเฮ้ยตังทำไงอ่ะของหายนะดาบหินด้วย
เจอแล้ว
รีบมาฆ่ามันสิ
มันตายแล้ว
ไม่เห็นให้กระดูกเลยอ่ะ
เออมันไม่ดรอปอ่ะ
โอ้ยอุตส่าห์อยากได้กระดูกแทบตาย คนใจร้าย
งั้นแกก็ไปบูทำดี
ไม่เอา
นี่ไงดินเหนียวจะมาดูดิ
เดี๋ยวป๊าเก็บธนูไม่ได้แต่อยากเก็บชิปหายเลย เนี่ย
เออดินเหนียวขุดไปดิ
นี่มันดินเหนียวไม่ใช่ทราย
เออขุดไปเถอะเดี๋ยวก็รู้
เออใช่ดินเหนียว ดินเหนียวก็ดินเหนียววะ
ทุกคนครับมหัศจรรย์กินดินเหนียว
ใครกินดินเหนียวมีแต่เธอแหละ
อยากกินดินเหนียวอ่ะ
โอ้โหเขาเป็นคนบ้าไปเขาเป็นคน
อะไรวะเนี่ย เฮ้ยดอกไม้มีสีขาวน่าเกลียดมากเลย แปะดินเหนียวไว้หน้าบ้าน
โอเค โอ้ย
เหมือนบ้านน่าเกลียดมากเลยฉันตกแต่ง
เธอตกแต่งทำไมเนี่ยสตางค์
แบบ ฉันแค่อยากให้มันสวย
สวยอะไรล่ะเวลาเธอตกแต่งอะทุเรศอ่ะสตางค์ ออกเลยออกไป เดี๋ยวตกแต่งเอง
เออไปเถอะ อะ
โอ้สตางค์
อะไร
สาวทางนี้ฉันบอกไม้ดำ
ก็มันไม่มีไม้ดำบอกว่าเอาไม้ขาวไปก่อนน่ะ
ไปเปลี่ยนเลย
ไม่เอา
เปลี่ยนไม่ได้ที่จะ ฆ่าแกนะ
เปลี่ยนเองดิ
ไอ้สตางค์
ไม่รับประกันความปลอดภัย
แกเธอ โอ้ย เดี๋ยวนะอยู่นี่ดีนะมันติดตกแต่งแค่ด้านเดียวน่ะ ฉันเกลียดเธอเหลือเกิน โอเคตอนนี้มีบล็อกดินเหนียว11 อันใครโดนตีวะ สตางค์
อะไร
วางอีกแล้ว
อะไรทำอะไรเนี่ย
เหรอ
เออ
วางไว้ทำไมตรงนั้นอะ มันใช่ที่วางไหม
ใช่ ใช่มั้ง
โอ้ยฉันทุบเตียงออกดีกว่า ทุบไม้
ฉันไปบูแล้วเดี๋ยวไปหาสเกลิตันมาให้
ไม่เอา
เอ้า
ข้ามมาเลยไม่ต้องเอามาให้ฉัน
ก็บอกว่าจะไปหาบอลนิวมาให้ไงโอ้โหเจอเหล็กด้วย
เออ
แม่หาหนูขอ ที่ขุดเหล็กไม่ใช่ที่ขุดหิน
ไม่ให้ค่ะ ใช้อยู่น่ะ
เอาเร็วๆจะขุดเหล็ก
เอาเก็บแล้ว เก็บใส่กล่องแล้วพอใจ
ทำอะไรของแกเนี่ย
ก็รู้เองฉันจะฝังแกทั้งเป็นน่ะดิ เตียงแกอยู่ตรงนี้ เตียงฉันอยู่ตรงนี้ เออเตียงแกอยู่ข้างในนะสตัง
ทำไม ทำไมฉันต้องอยู่ข้างในด้วย
ก็ไปเร็วๆจะนอนไม่นอน
ไม่ ที่ฉันจะไปบูอ่ะ บอกว่าอยากได้นั้นไม่ใช่เหรอ
นอนเองคนเดียวก็ได้ โอเค
โอ้ยยังขุดไม่ได้ต้องรอ
2 นาทีแล้วนะคลิปอะ
โอ้ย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 บักอีกแล้ว
ตามไปนอนทำไป
ก็บอกว่าหน้าจอมันสปินมันขึ้นอะไรไม่ได้หน้าจอเขียว
อ้าวพูดคำหยาบอีกแล้ว
โอ้ยมันไปอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
วางเตียงต่อไป
เอ้ยมันไปไม่ได้อ่ะ
ฉันรอเขาตายเองคนเดียวก็ได้ ค้างแหละเกิน
ยังอยู่ครบ
ก็คลิปนี้คุณสตางค์ออกไปแล้วนะคะก็สำหรับคลิปนี้ยังไม่ bye bye ค่ะรอแป๊บเก็บของก่อนค่ะ รู้สึกคุณสตางค์จะเรื่องเยอะสุดละ เนาะ
เออเราเรื่องเยอะ
แต่สตางค์ยังอยู่ตรงเดิมนะคะฉะนั้นนินทาเขามากไม่ได้ค่ะ
อ้าวเฮ้ยทอส
โอ้โห ตายแบบน่าเวทจัง
แกนะ
ไม่ใช่ฉัน หมายถึงอีมอนเตอร์น่ะ
เอ้ยฉันหมั่นไส้บล็อกนี้จังทิ้งแม่ง ตรงเนี้ย ปัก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 ไปเลยตรงเนี้ยมันจะได้หายเร็วไอ้บล็อกหิมะบ้า ทางเดินทอส
โอเคสำหรับคลิปนี้ขอลาไปเพียงแค่นี้บ๊ายบายขอไม่เปลี่ยนนะคะบ๊ายบายค่ะคลิปที่3จบแล้วนะคะ